มีปฏิบัติการจับกุมนะคะของตำรวจสน.อุดมสุขร่วมกับสืบนครบาลค่ะจับกุมซีนุทุ่งครุโดยเป็นตีนแมวสายธรรมะที่ก่อเหตุเสร็จจะแผ่เมตตาให้กับผู้เสียหายด้วย
หืม
ถือว่าพฤติกรรม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
น่าสนใจจริงๆนะคะก่อเหตุเสร็จแผ่เมตตาให้กับผู้เสียหายนายยันยนต์หรือซีนุปาคำทองค่ะล่าสุดถูกตำรวจสืบนครบาลร่วมกับสืบสวนสน.อุดมสุขจับกุมหลังจากมีผู้เสียหายแจ้งว่าที่ร้านวัสดุก่อสร้างในซอยกาญจนาภิเษก 40 เขตประเวศพบร่องรอยของการงัดแงะผนังของร้านแล้วก็มีทรัพย์สินของทางร้านเนี่ยสูญหายไปรวมไปถึงเงินสดด้วยนะคะมูลค่ารวมๆแล้วก็ประมาณสัก 30,000 บาท เครื่องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพเหล่านี้ไว้ได้ชัดเจนเลยตอนที่ซีนุเนี่ยเขาเข้ามาก่อเหตุคุณผู้ชมคะ เป็นภาพเมื่อเวลาประมาณ 01:40 น.นะคะคนร้ายซีนุใช้ผ้าคลุมศีรษะ เดินเข้าไปภายในร้านแล้วก็ลักทรัพย์ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่ดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีพบว่าคนร้ายหลบไปซ่อนตัวอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ 39 พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และจากการไล่ดูประวัติก็พบว่ามีคดีอาชญากรรมติดตัวด้วยค่ะเคยก่อเหตุมา3คดีทั้งข้อหาเป็นเจ้ามือจัดให้มีการเล่นพนันลักทรัพย์ในเคหสถานเป็นต้น ในชั้นจับกุมจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุลักทรัพย์จริงนะคะและพฤติกรรมที่ถือว่าโดดเด่นของอาชญากรรายนี้เลยคือเป็นตีนแมวสายธรรมะก่อเหตุเสร็จ ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าเขาจะต้องแผ่เมตตาให้กับผู้เสียหายเพื่อเป็นการขอบคุณทุกครั้งแหมผู้เสียหายฟังแล้วไม่รู้จะรู้สึกกันยังไงบ้างเลยนะคะ ในชั้นจับกุมค่ะผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ